จะใช้ Mode อะไรดีในการถ่ายภาพ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องของ Mode ถ่ายภาพของกล้องถ่ายภาพนะครับ แต่จะพูดแค่ Mode หลักๆนะครับ Mode อื่นๆ Mode ย่อยๆ ก็จะไม่พูดถึงนะครับ ขอพูดถึง Mode หลักที่จะใช้งานประจำประจำนะครับ เพื่อความเข้าใจในการถ่ายภาพนะครับ Mode ถ่ายภาพในกล้องนะครับ กล้องไม่ว่าจะเป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่ากล้อง mirrorless นะครับ ก็จะมี Mode ถ่ายภาพที่ แตกต่างกันเล็กน้อยตามรายละเอียดของการออกแบบนะครับ แต่ก็จะมี Mode หลักๆที่ใช้งานประจำประจำอยู่ สี่ Mode นะครับ เราไปเริ่มที่ Mode แรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออธิบายด้วย ดี เอส แอล อาร์ ตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ Mode แรกก็คือ Mode P ตัวนี้นะครับ Mode P ลักษณะของ Mode P นะครับ ก็คือ เรียกได้ว่าเป็น Mode กึ่งอัตโนมัติก็แล้วกันนะครับ กล้องจะทำการคำนวณ shutter speed รูรับแสงแล้วก็ ไอ เอส โอ ให้เราทั้งหมด แต่เรามีหน้าที่ชดเชยแสงนะครับนี่เราสามารถชดเชยแสงได้นี่ ชดเชยลบชดเชยบวกนะครับ ยกกล้องขึ้นมาแล้วก็ชดเชยแสงไว้ แล้วก็กดท้ายได้เลยนะครับ นี่คือ Mode P มา Mode ต่อไปเลยครับ Mode ที วี Mode ที วี นะครับ เราเป็นคนกำหนดค่า speed shutter เอง นะครับ แล้วก็นอกนั้นกล้องจะคำนวณค่า F ค่า ไอ เอส โอ ให้เราเองทั้งหมด โดยที่เราก็ยังสามารถชดเชยแสงได้นะครับนี่ชดเชยให้บวกให้ลบได้ เหมือนกันนะครับ แต่เราเป็นคนควบคุม speed นะครับ Mode ที วี หรือว่า Mode S ในกล้องบางตัวบางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ จะใช้ชื่อแตกต่างกันไปเล็กน้อย Mode ต่อไปนะครับ Mode A หรือว่า Mode เอ วี นะครับ Mode เอ วี นี่เราสามารถควบคุม เราเป็นคนล็อกเองนะครับ ล็อกค่า F ค่ารูรับแสงนะครับ อย่างนี้ผมล็อกไว้ เอฟ สอง อย่างเงี้ยครับ นอกนั้นกล้องก็จะจะทำการคำนวณ speed shutter ให้ทั้งหมดนะครับ นะครับ แล้วก็เราก็ยัง สามารถจะชดเชยแสงได้เหมือนกันนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ ต่อมา Mode M Mode M นี่คือ เราควบคุมเองทุกอย่างเลยครับ เราควบคุม speed shutter นี่และ ควบคุมค่ารูรับแสงนะครับ แต่สิ่งที่เราทำไม่ได้คือเราชดเชยแสงไม่ได้นะครับ เราใช้วิธีดูสเกลตรงสเกลวัดแสงเอานะครับ นี่ครับสเกลตัวนี้วัดแสงได้ลบสองนะครับ นี่ผมลด speed ลงมาอ่านสเกลสิอ่าสเกลมันอยู่ปกติอยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับ โหมด M นี่ช่างภาพหลายคนก็ใช้นะครับ เพราะว่าสามารถจะควบคุมได้ทุกอย่างเลยว่า speed หรือว่ารูรับแสง แล้วก็ ไอ เอส โอ ก็ยังควบคุมได้นะครับ ตัว ไอ เอส โอ นี้นะครับ เราสามารถควบคุมได้ทุกโหมดนะครับ ให้เป็น auto หรือเราจะตั้งค่าเองนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ครับช่วงท้ายของคลิปนะครับ ก็จะมาเล่าประสบการณ์การทำงานให้ฟังนะครับว่าใช้โหมดอะไรบ้างนะครับ ผมใช้ทุกโหมดนะครับ เดี๋ยวมาเล่าโหมด P ก่อน โหมด P ผมใช้ในกรณีที่แสงนิ่งๆนะครับ แล้วก็แสงแรงๆ แล้วก็ตัวแบบอยู่นิ่งๆ ตัวแบบไม่ขยับตัวเร็วมากอย่างเงี้ย โหมด P สามารถทำให้เราทำงานได้ไม่ซีเรียสมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียของโหมด P ก็คือว่าบางครั้งเขาจะคำนวณ speed ให้เราต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็บางทีรูรับแสงก็กว้างจนเกินไปทำให้ระยะชัดมันไม่พอไม่เพียงพอกับงานที่เราอยากได้นะครับ โดยเฉพาะงานพิธีต่างๆเนี่ยก็ผมเลือกใช้ในกรณีที่มันแน่นอนว่าแสงแรงแล้วก็ตัวแบบนิ่งจริงๆนะครับ ต่อมาในโหมด เอ วี เอ วี นี่ต้องการในความต้องการของผม ผมต้องการให้มันหน้าชัดหลังเบลอ ผมก็จะล็อกใช้ เอ วี เป็นหลักเหมือนกันนะครับ เราจะเพราะว่าเราสามารถควบคุมตัว F ได้นะครับ แล้วก็ในสภาพแสงที่โอเค แสงแรงๆด้วยเหมือนกัน แล้วก็แสงนิ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถจะใช้ เอ วี ทำงานได้นะครับ แล้วผมก็จะใช้ร่วมกับแฟลชด้วยนะครับ แฟลชเป็นแฟลชหัวกล้อง แล้วก็พวกไฟพวกนี้นะครับ ถ้าเราควบคุมแสงได้อะไรเนี่ยครับ เอ วี เนี่ยจะทำให้เราควบคุมความชัดลึกของภาพได้ค่อนข้างดีนะครับ โหมด ที วี ผมใช้เหมือนกันนะครับ ใช้ในกรณีที่แฟลชเราไม่ High Speed Sync ผมก็จะล็อกค่า shutter speed ไว้ที่ค่าที่ผมต้องการนะครับ ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ติดแฟลช แล้วก็ทุกอย่างกล้องจะคำนวณให้นะครับ เราก็จะทำให้ภาพเราได้ภาพส่งงานที่คุณภาพดีแน่นอนนะครับ ส่วนโหมดที่ใช้แบบว่าประจำประจำนะครับ ก็คือ M นะครับ เพราะว่าเราควบคุมได้ทุกอย่างเลย ได้งานที่ดีส่งลูกค้าเรามั่นใจแน่นอนว่าเรา speed เราถึงแน่นอน แบบเคลื่อนไหวแค่ไหน ภาพก็นิ่งให้เรา แล้วเราควบคุมค่า F ค่ารูรับแสงได้แน่นอน ยังไงทุกคนตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังชัดเป๊ะแน่นอน ตามที่เราตั้งค่ารูรับแสงไว้นะครับ ค่า M จึงเป็นตัวโหมดหลัก โหมดหลักเลยนะครับที่ใช้ทำงานครับ แต่ก็ยังคงใช้โหมดอื่นอยู่ <laughs> บางทีก็ขี้เกียจเหมือนกัน ในกรณีที่แบบเออแสงมันแรงนี่ แสงแรงอยู่แล้วนี่ก็โหมด A ได้ได้นะโหมด A ได้ โหมดทีวีบ้างก็ได้อะไรเงี้ยครับ ยังไงก็นำไปปรับใช้แล้วก็ทดลองใช้เรื่อยๆนะครับ จะเกิดประสบการณ์ในการอ่านแสงวัดแสงดูสเกลวัดแสงให้แม่นนะครับ ไงก็ถ้ามีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องครบเครื่องเรื่องถ่ายทำแล้วก็ติดตามแฟนเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ ชื่อเหมือนกันเลยครับ ครบเครื่องเรื่องถ่ายทำนะครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ